สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ รายการไร้สาระนะครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญพระนะฮะ เหรียญพระยุคกลาง เออ เหรียญไม่เกิน สองพันห้าร้อยสามสิบ เออ เหรียญไม่เกิน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เออ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญยุคกลางนะฮะ ถ้าเหรียญต่ำกว่ากว่าไอ้ ไอ้ สองพันห้าร้อย เออ ก็จะเป็นเหรียญเก่า พศลึก นะฮะ ถ้าไม่เกิน อ่า สองห้าสองเก้า ก็ยุคกลาง ถ้าเกินปีสามสิบ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมาเนี่ย ก็จะเป็นเหรียญพระรุ่นใหม่ เออ เขาจะแยกเป็นสามยุคนะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นพระยุคกลางนะครับ เหรียญยุคกลางนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็น หลวงพ่อเขียนนะวัดถ้ำสำนักเขาคุณเนนอะไรนี่แหละนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่า เหรียญนี้นะฮะจัดสร้างนะฮะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ตั้งชื่อรุ่นว่ารุ่นมหาลาภนะฮะ ก็ พูดถึง พระเครื่องหลวงพ่อเงินนะฮะ อ่า ถ้าแบบยุคทันหลวงพ่อเงินเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ระดับแบบ อ่า คนมีงบน้อยนะฮะ เอื้อมไม่ถึงแน่นอนนะครับ แล้วก็ อ่า ก็อย่าไปคิดว่า <laughs> ไปเดินสนามแล้วจะเจอหลุดเจอรั่ว เอ่อ เจอของหลงมา อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ยากมากๆนะครับ ขนาดว่าปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะฮะ กับปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด บ้าง ก็ราคายังสูงนะฮะ อย่างรุ่นฟ้าคำลนเนี่ย ปี สองห้าสามห้า เนี่ยนะฮะ รุ่นฟ้าคำลนเนี่ย ราคาก็ยังขึ้นสูง นะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไร นะฮะ ก็คือสำหรับคนที่งบถึงก็ไม่เป็นไรนะ สำหรับคนที่งบไม่ถึงนะ เราก็ อ่า มามองนะฮะ มามอง อ่า พระที่ออกวัดอื่นบ้างนะฮะ พิธีอื่นบ้างนะฮะ แต่ก็ อ่า เป็นเกจิเดียวกันที่ปลุกเสกรุ่นดังๆนั่นแหละฮะนะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะฮะ เขาว่ากันว่าเป็นเหรียญที่ ออกวัดชอนไพร เออ ผมออกเสียงถูกไหมนะฮะ วัดชอนไพรไหม เออ นะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ปี สองห้าสองห้า นะครับ ปลูกเสกโดยหลวงพ่อเปื่องนะฮะ หลวงพ่อเปื่องนะฮะ หลวงพ่อเปื่องก็ปลูกเสก อ่า เป็นศิษย์หลวงพ่อเงินนั่นแหละฮะ นะ แล้วก็ปลูกเสก อ่า เกี่ยวกับพระเครื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินเนี่ยหลายวาระเหมือนกัน แล้วก็มีประสบการณ์นะฮะ มีประสบการณ์ มากมายเยอะแยะนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญรูปไข่เนาะเหรียญรูปไข่ก็คงคนคนคงจะไม่เขาเรียกอะไรนะ เออคนจะคุ้นไอ้พวกเหรียญจอบมากกว่ากับรูปหล่อรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหรียญจอบอะไรอย่างเงี้ยจะไปนิยมอย่างนี้มากกว่านะฮะก็เลยเหรียญประเภทนี้ก็เลย อ่าดูเหมือน ไม่ค่อยนิยมกันนะครับ ก็เรางบน้อยนะครับก็นี่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งรุ่นหนึ่งพศลึกใช้ได้นะพศใช้ได้นะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ก็ นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับใครที่ อยากแขวน เหรียญหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะฮะ กำลังเสาะหาอยู่แต่ยังไม่ถูกใจเออเผื่อมาดูรุ่นนี้นะฮะแล้วก็ลองไปพิจารณาว่า เออถูกใจท่านไหมเออกับพศแล้วก็ผู้ปลุกเสกนะฮะแล้วก็ ลักษณะของเหรียญนะครับ สวยงามอยู่นะครับลายฉลุลายอะไรเนี่ยสภาพเนี่ยไม่ไม่ได้ผ่านการแขวนมาเลยองค์นี้นะฮะสวยงามอยู่นะครับ ส่วน ส่วนราคานะครับส่วนราคานี่เหรียญรุ่นนี้ก็จะน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ราคาก็ วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข ราคานะครับยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับเหรียญละร้อยสองร้อยนะฮะไม่เกินสามร้อยหรอก สวยๆสภาพอย่างเงี้ยก็ไม่เกินสามร้อยนะครับเอ่อร้อยสองร้อยนะครับเผลอๆอ่าเขี่ยกองเจอองค์ห้าสิบบาทนะฮะ <laughs> เผลอๆก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะฮะเพื่อนก็อาจจะให้ฟรีมาก็ได้นะครับพระราคายังไม่สูงนะฮะแต่ว่า อ่าเปลี่ยนไปด้วยพิธีแล้วก็พุทธคุณอ่ามีพุทธคุณคุ้มครองตัวเราอย่างแน่นอนนะฮะอีกอันนึงคือว่าชื่อรุ่นก็ น่าจะเหมาะกับยุคนี้เนาะยุค สงครามเศรษฐกิจนะฮะรุ่นมหาลาภนะฮะก็ อำนวยโชคลาภนะชื่อหลวงพ่อเงินก็เป็นนามมงคลอยู่แล้วครับเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับแล้วก็ชื่อรุ่นด้วยนะฮะเป็นมหาลาภนะฮะ ก็อำนวยโชคลาภนะให้ท่านอย่างแน่นอนนะฮะขึ้นคอแขวนเนี่ยอ่าเห็นไหม เออองค์เล็กกว่าเหรียญรอห้าของผมอีกนะเออไม่ใหญ่เกินไปก็ เกือบเกือบเท่าๆกันนั่นแหละกับ อ่าเหรียญรอห้าที่ผมห้อยนะครับ ก็ โอเคนะครับ สำหรับรายการ ร้ายสาระนะครับผมก็ทำคลิปสั้นๆนำพระ เก่าบ้างใหม่บ้าง แท้บ้างไม่แท้บ้างนะฮะมา ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันแบบ เพลินๆนะฮะ <laughs> เผื่อใครชอบในแนวเขาเรียกอะไรนะ แนวที่ว่า สะสมพระนะฮะสะสมพระในเรียกว่าสะสมพระแบบต้นทุนต่ำเออ เออสะสมพระแบบ ราคาไม่แพงราคาไม่แรงแต่แรงด้วยพุทธคุณนะฮะก็ ก็จะผมช่องของผมก็จะทำออกในแนวนั้นนะฮะก็จะไม่ได้เช่าพระหลักแสนหลักล้าน <laughs> มารีวิวให้ฟัง <laughs> นะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีงบถึงไม่มีงบก็คงจะไม่ได้เช่าละฮะเพราะว่า เกินกำลังของเรานะครับก็ ก็หาพระแบบใหม่ๆนี่แหละพิธีดีๆนะฮะ พอสอพอใช้ได้นะมาเล่าสู่กันฟังนะเป็นแนวทางสำหรับคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่คนที่ เข้ามาในวงการพระเครื่องใหม่ๆ นะฮะที่ต้องการที่จะ ศึกษาหรือดูข้อมูลเกี่ยวกับพระใหม่ๆพระความ อ่าอะไรนะความน่าเก็บเออน่าเก็บน่า อ่าอะไรอะไรนะ เก็บไว้เผื่อเออจากเผื่ออ่าปล่อยในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเผื่อราคารุ่นนี้ดังขึ้นมาก็ไม่แน่นะฮะความน่าจะเป็นด้วย นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกดไลค์นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการไปเขี่ยกองประคองชีพมาทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ